สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ iceamore อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ไอซ์มานำเสนอ makeup ในแบบ summer look ของไอซ์กับอีกหนึ่ง look นะคะ ซึ่งวันนี้ไอซ์มานำเสนอ makeup ในโทนสีแบบ bronzing แต่ว่าก่อนอื่นที่ไอซ์จะไปทำการ how to ให้ดูเนี่ย ไอซ์ขอแนะนำเพื่อนๆก่อนนะคะว่าไอซ์ลงขั้นตอนของการลงรองพื้นไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เพราะว่าขั้นตอนการลงรองพื้นของไอซ์เนี่ยไม่ต่างจากการลงรองพื้นในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เลย ดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าวิธีการแต่งตาแล้วก็วิธีการแต่งหน้าของไอซ์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงก็ลองติดตามชมกันได้เลยนะคะ
ลง Eye Primer จาก Essence ค่ะ ให้ทั่วเปลือกตาบนและล่างเลยเพื่อที่จะทำให้สี Eye Shadow ติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ไอใช้ Eye Shadow เนื้อครีมที่ครึ่งเปลือกตาบนและก็ล่างเพื่อที่จะทำให้สี Eye Shadow มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้สี Chocolate Love จาก Makeup Revolution นะคะ ทาทับบริเวณ Eye Shadow Cream ที่ลงไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ด้วยแปรงแบนๆใช้สี Smooth Criminal นะคะ ลงบริเวณหางตาบนของเรานะคะ เพื่อสร้างมิติให้กับดวงตาด้วยแปรงที่เป็นทรงพุ่มๆค่ะใช้สี Thank Friday นะคะ คัดเบ้าถึงบริเวณกึ่งกลางตาบนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการสร้างมิติแล้วก็ความลึกให้กับดวงตาด้วยแปรง Blending นะคะไอซ์ใช้ Blush On สี่ศูนย์ห้า จาก Golden Rose เกลี่ยสีให้เป็น Transition Color ระหว่างสีที่เปลือกตาบนแล้วก็โหนกคิ้วนะคะ ด้วยแปรง Blending ค่ะใช้แปรงทรงดินสอเกลี่ยสี Chocolate Love ที่หัวตาล่างเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับดวงตานะคะไอซ์ใช้สี Thank Friday เกลี่ยสีที่หางตาล่างเพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตา ใช้แปรงแบนเกลี่ยสี Smooth Criminal เพื่อเพิ่มความลึกให้กับหางตาล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไอซ์จะใช้แปรงทรงดินสอเกลี่ยสีมอ เพื่อไฮไลท์หัวตาให้ดูป๊อปสุดๆค่ะ ไอเลือกใช้เจลไลเนอร์จาก Shu Uemura ลงบริเวณซอกขนตานะคะ เพื่อเพิ่มความชัดเจนให้กับแนวเส้นขนตาของเราค่ะ ใช้อายไลเนอร์จาก Mistine เขียน wing liner ตามรูปตาของเรา โดยเน้นหางตาให้ยาวออกมาหน่อยนะคะ ดัดขนตาให้งอนได้รูปค่ะ ไอเลือกใช้มาสคาร่าจาก Essence ในการปัดขนตาบนค่ะ ใช้มาสคาร่าจาก Estee Lauder ปัดที่ขนตาล่าง ไอลงแป้งควบคุมความมันจาก Butae นะคะ โดยใช้พัฟกดเบาๆทั่วใบหน้าจะทำให้ makeup อยู่ติดทนกับใบหน้าเราได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ลงบรอนเซอร์จาก Rimmel ใช้แปรงหัวตัดปัดเน้นที่บริเวณทั่วกรอบหน้าของเรานะคะ เพื่อที่จะได้สร้างมิติให้เพิ่มมากขึ้น โดยใช้แปรงขนาดเล็กสร้างเงาด้วยการ contour ที่จมูก จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ปัด blush on สี Rosewood จาก L'Oreal ที่บริเวณแก้มด้วยแปรง blush on เพื่อความสดใสและความเป็นธรรมชาตินะคะ ลงไฮไลท์จาก Passion View นะคะ โดยไอใช้แปรงพุ่มๆเกลี่ยที่บริเวณโหนกแก้ม สันจมูก และเหนือริมฝีปากนะคะ หลังจากนั้นไอจะใช้นิ้วก้อยแต้มไฮไลท์ที่ปลายจมูก เพื่อที่จะได้ทำให้ผิวดู glow สวยสุดๆไปเลยค่ะ ไอเลือกใช้ลิปสติกสี สิบสี่ จาก โฟร์ ยู ทู ทาทั่วริมฝีปากค่ะ และนี่ก็คือ look ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของไอซ์อย่าลืมติดตามไอซ์ได้ใน iceamore ทั้ง Facebook Fanpage IG และ Twitter นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับวิดีโอของไอซ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย